สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาดูเจ้า Sony VHS นะครับ R ทู นะครับ Sony VHS R ทู นะครับตัวนี้สวยงามทีเดียวนะครับ มาดูเป็นระบบ Multi System นะครับ PAL นะครับ เอ เอ็ม เอส Cam เอ็น ที เอส ซี แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี on PAL ที วี ด้วยนะครับ เป็นอ่า Sony VHS หรือว่า Sony Video Tape Cassette นะครับ R ทู นะครับ ตัวนี้สภาพก็สวยงามทีเดียวนะครับ ผมเปลือยออกมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ หก หัวอ่าน Hi-Fi Stereo นะครับ เอ วี Stereo นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูชื่อรุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้คือ Sony Video Tape Cassette Recorder SLV ขีด อี ดี แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ หรือว่า Sony VHS Cassette Recorder SLV-ED แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Hi-Fi Stereo นะครับคุณผู้ชมครับ ผมเปลือยนะครับ ถอด ผมถอดเสื้อผ้ามันออกนะครับ หรือว่าถอดฝาหลังมันออกนะครับ เดี๋ยวจะใส่ม้วนล้างเข้าไปนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อนนะครับปึ๊บปิดนะครับ อันนี้ อันนี้เปิดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ม้วนล้างหัวเป็น head cleaner เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวใส่ผิดทางเป็น head cleaner นะครับคุณผู้ชมครับอ่า head cleaner เพื่อที่จะล้างหัวนะครับคุณผู้ชมครับอ่ามาดูกลไกการทำงานนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ กลไกการทำงานยังคงแจ่มยังคงสวยงามทีเดียวนะครับ very nice very good of the video tape วี เอช เอส Sony Sony VHS นะครับตัวนี้เป็น Sony VHS Cassette Player นะครับตัวนี้สวยงามทีเดียวนะครับ มาดูกลไกนะครับการทำงานอันนี้ผมใส่เป็น Head Cleaner เข้าไปนะครับ Scott Head Cleaner นะครับ มาดูกลไกการทำงานนะครับ หัวอ่านยังคงแจ่มทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็ใหม่กิฟนะครับคุณผู้ชมครับดูเอานะครับ ใหม่ทุกส่วนอะไรทุกชิ้นในนี้ของใหม่เก่าเก็บนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นของใหม่เก่าเก็บทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมดูไม่มีบวมเลยนะครับ เอ ซี ไม่มีบวมเลยนะครับเขาเรียกอะไรนะครับ ตัวนี้ตัวพวกนี้ครับ เอ ซี หรือยังไงผมไม่แน่ใจแต่มันไม่บวมเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ แต่ละตัวยังคงสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ไม่มีสนิมไม่มีอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับอ่าตรงนี้มีไฟติดนะครับคุณผู้ชมครับอ่าคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีไฟหลอดไฟติดอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ครับสวยงามทีเดียวนะครับ ผมเปลือยกายนะครับ เปลือยกายเครื่องเล่นวิดีโอเทปโซนี่นะครับ วี เอช เอส นะครับคุณผู้ชมครับ Sony VHS นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็สภาพเครื่องก็ดูเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับก็สวยงามทีเดียวนะครับ ผมกำลังทำการล้างล้างหัวอ่านนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ อ่าก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามการรีวิวของเครื่องเล่นวิดีโอเทป Sony VHS นะครับเป็น Sony Cassette Recorder SLV-ED แปดหนึ่งเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ สภาพทางด้านหน้าคุณผู้ชมดูเองนะครับ สวยทีเดียวนะครับ สวยสุดๆนะครับ Secret Hi-Fi เอ วี Stereo นะครับ Easy Time Recording and Multi Search Sapphire Tape Cleaner Plus นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวตัวนี้เป็น อาร์ ทู นะครับ Reality Regenerator นะครับ Regenerator นะครับ อาร์ ทู นะครับของ Sony VHS เป็นระบบ Multi System นะครับ PAL Mesecam เอ็น ที เอส ซี แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี on PAL ที วี นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับนี่กำลังใส่ ผมกำลังใส่ Head Cleaner เข้าไปนะครับ Head Cleaner ของ Scott สาม เอ็ม ซะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับหัวอ่าน หัวอ่านยังคงแจ่มแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวเครื่องเล่นวิดีโอเทปจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ